วันนี้เวลา 8:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือประจำปีการศึกษา 2563 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนากรุงเทพมหานคร ในปีนี้ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือขอพระราชทานถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมเคมีแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีด้วยพระอัจฉริยะด้านวิทยาศาสตร์ทรงนำทีมนักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมกันพัฒนาและสังเคราะห์ยาต้านเชื้อโรคโควิด -19 จนสามารถผลิตโมนูพิราเวียสำหรับใช้ภายในประเทศลดต้นทุนการนำเข้าจากต่างประเทศ และมีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับปริญญาบัตรในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจำนวน 3,520 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติภายใต้กรอบแนวคิดวิชาการดีเด่นจากการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติสามารถตอบสนองต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรมธุรกิจและสังคมโดยผสมผสานภาคทฤษฎีควบคู่กับการปฏิบัติจริงทั้งในสถานศึกษาและในสถานประกอบการผลิตบัณฑิตที่คิดเป็นทำเป็นมีฐานคิดและเป็นผู้ประกอบการด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีมีความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิตและคงไว้ซึ่งคุณธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพปัจจุบันเปิดสอนจำนวน 196 หลักสูตร 15 คณะ 3 วิทยาลัยและ 1 กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวงสถาบันสมทบและได้ขยายโอกาสทางการศึกษาไปสู่ภูมิภาค 2 แห่งคือวิทยาเขตปราจีนบุรีและวิทยาเขตระยองเพื่อรองรับการขยายตัวของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ในการนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าผู้สำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วย่อมมีความรู้ความสามารถที่จะประกอบอาชีพการงานให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติการจะทำงานให้สำเร็จผลดังกล่าวนั้นแต่ละคนต้องมีความรู้ความเข้าใจในงานโดยตั้งใจพยายามศึกษางานอย่างรอบด้านวิเคราะห์งานอย่างถ่องแท้แล้วนำหลักวิชาที่มีอยู่มาปรับใช้ให้ถูกตรงกับงานแต่ละด้านแต่ละขั้นตอนรวมทั้งรู้จักพิจารณางานตามเป็นจริงให้ทราบชัดถึงส่วนที่ดีและส่วนที่ยังบกพร่องเพื่อจะได้รักษาส่วนที่ดีไว้และแก้ไขปรับปรุงส่วนที่ยังบกพร่องให้บริบูรณ์ นอกจากนี้บัณฑิตยังต้องมีจิตใจพร้อมที่จะเสียสละอุทิศตนเพื่องาน ด้วยความรับผิดชอบต่อหน้าที่และความอดทนมุ่งมั่น ทั้งรู้จักประสานสามัคคีกับผู้ที่ทำงานร่วมกัน บนพื้นฐานของความอ่อนน้อมถ่อมตน และความมุ่งประโยชน์อันยั่งยืนของงานที่ทำและของส่วนรวม ถ้าทำได้แต่ละคนก็จะได้รับความสำเร็จที่แท้จริงในงาน และผลสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นนั้น ก็จะประสานเข้าด้วยกัน เป็นรากฐานอันแข็งแกร่งที่ทำให้ชาติบ้านเมือง มีความเจริญมั่นคงสืบไป